ไม่ใช่ ไปไปมึงไปแต่งงาน
แล้วงานแต่งใครใครแต่ง
ไป
มาหรือยังฮะ
มึงอะแต่ง
ใครแต่งไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มึงอะไร
มึงอะ
ไหน
ไปโน่นเข้าไปข้างใน
ไปไป
แต่งกับองค์หญิง
โอ้โหเจ้าสาวแก่จัง
ว้า
เฮ้ย
อยู่ข้างบน
แก่กว่าแม่กูอีก
ข้างบนข้างบน
อันนี้แม่นมแม่นม
แม่นมอะไรเนี่ย
เออเขาชื่อแม่ย้อย
ชื่อย้อย
เออที่ในเมืองเรียกแม่นมย้อย
นั่นใครเรียกแม่นมเฉยๆพอเพราะเป็นนาง
เสื้อ เสื้อให้มันดี
งานแต่งเหรอ
ข้าหลวง
งานแต่
ใช่นรธาหรือเปล่า
เอาพี่
เออใช่ใช่เพคะ
จะคือเปล่า
เฮ้ย ไอ้นกกระทา
นี่ ฮะ
นรธา
นอทานกกระทาอะไรอ่ะ
อะไรวะเรียกทำไม
ถ้าคือป่ะ
เฮ้ย นี่มึงชวนกูกินเหล้าเหรอ
เฮ้ย
เออ
งานแต่งมึงนะเนี่ยมาชวนกูกินเหล้า
เออ
ไอ้
ได้นิดนึงนะพี่
โถ่เอ้ย เอาตังค์ไปซื้อเบียร์มา
แน่
เฮ้ย
ไอ้นรธา
อะไร
มึงกินเหล้าทำไมองค์หญิงอ้วกวะ
เออ
พระเอิดพระอม
หมอ
เอาหญิงไหนวะเฮ้ยรู้ป่ะในนี้เนี่ยใส่เพิ่มคอลลาเจนพลัส
อ๋อกินเออแต่กินแล้วไม่เมาอย่างนี้ใช่ไหม
ผสมอะไรก็ได้ เมา ก็มาผสมเองไงไม่ในนี้มีแอลกอฮอล์
ไม่เมา ไม่เมา มันไปล้างแอลกอฮอล์
แล้วมันไม่กินกาแฟวะ
ทำให้ผิวดีแอลกอฮอล์มันทำให้ผิว
ตายแล้ว
ใช่
ไหม้
นี่บอกเจ้าบ่าวสิว่าให้นั่งซะก่อน
นรธา
พ่อเจ้าบ่าวนั่งก่อนนั่งก่อน
วันนี้เป็นงานแต่งของเจ้า ทำไมเมาไม้สภาพแบบนี้มา ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวสมัยไป
เริ่มไปเจ้าไม่ชอบคนเมา
ทำไมไม่ชอบคน
เจ้าเขาไม่ดื่ม
อ๋อเจ้าไม่ดื่มเหรอ
เจ้าไม่ชอบดื่ม เมื่อเช้าเก้าโมง
โอ้โห เล่นเกม
อืมไปอำเภอมั้ง
มา
ต่อยพระโคไหมอะค่ะ
จะ
ทำไมมาสภาพแบบนี้
อ้าว แล้ว
ไป
เมื่อหม่อมฉันก็กินเหล้าไงมีความสุขอะพะยะค่ะ กินไม่ได้เหรอ
เจ้าไม่รู้เลยเหรอ วันนี้คือแต่งงานของเจ้า กับลูกสาวเราราชธิดาอิราวดี ทำไมทำตัวแบบนี้
ใครแต่ง หม่อมฉันแต่ง
ถูกต้อง
อุ้ย จริงเหรอพะยะค่ะหม่อมฉันแต่งงานเหรอ โอ้ไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่งกับ องค์หญิงยีราวดี
ทำไมจำไม่ได้หรือไงฮะ
โอ้ยตายตายเตรียมตัวไม่ทันแล้วอะทำไงถ้าอย่างนั้นก็หม่อมฉัน นรธาก็เอ่อ ขอถวายคืนแล้วกันไหมอะค่ะ
ไอ้นรธา นี่อะไร
ดุเป็นลูกเลย
มึงเล่นอะไรอยู่
อะไรอะ คืน
ไม่ยอมมึงรับ มึงก็ขอ เมื่อยามไม่ถูกใจ จะถวายคืน
เดี๋ยวก่อนเจ้าเจ้าใจเย็น
เกิดอะไรขึ้น
คือที่หม่อมฉันถวายคืนเนี่ย หม่อมฉันมีเหตุผลไม่ยากค่ะ ได้โปรดฟังเหตุผล ของกระหม่อมฉันนรธาสัก นิดหนึ่งจะได้ไหมพี่ค่ะ คือหม่อมฉันนรธาเนี่ยมาอยู่ที่ผู้การประเทศ ในฐานะเฉลยศักดิ์ หรือว่าเป็นไอ้คนก้นคุก เดี๋ยว อยู่ๆเนี่ยจะมาแต่งงานกับผู้หญิงแล้วว่าดีอ่ะ ใครจะไปเชื่อ มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ค่ะแล้วกระหม่อมฉันจะไม่กล้าแต่งได้ยังไง กระหม่อมฉันรู้ดีว่า ข้าวแดงแกงร้อนที่ มัน ลาดรถกะลาหัวอยู่กระหม่อมฉันเนี่ยกระหม่อมฉันแม่เป็นคนเนรคุณกระหม่อมฉันเป็นคนลูกคุณคน แต่กระหม่อมฉันไม่กล้าไปแต่งงานกับ องค์หญิงอิราวดีหรอกพี่ค่ะเพราะกระหม่อมฉันมันเป็นแค่ไอ้คนก้นคุก คนหนึ่งเท่านั้นเอง คนธรรมดาไปแต่งกับเจ้าเนี่ยใครจะไปแต่ง
เหตุผลมีแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ ทำไม
ถ้าอย่างนั้นฟังให้ดี
ไปแต่งว่า
นั่งเถอะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าจะขอแต่งตั้ง ให้เจ้า เป็นถึงพระมหาอุปราชาบาสรอง เป็นรองเรานรบดี แต่เพียงผู้เดียวเท่านี้แต่งได้หรือยัง
โอ้ยสาธุ เป็นพระมหากรุณาอันล้นพ้นจนหาที่สุดไม่ได้พระยาค่ะพระองค์ ให้หม่อมฉันมียศขนาดนั้นเลยเหรอ หม่อมฉันทำตัวไม่ถูกพระยาค่ะพระองค์ ที่หม่อมฉันพูดเนี่ยกระหม่อมฉันไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าไม่ได้อยากจะมียศ นะ ไม่ได้บ้าอำนาจเท่าไหร่ แต่หม่อมฉันหมายถึงว่า กระหม่อมฉันเนี่ยอยากจะแต่งงานกับ ผู้หญิงที่เป็น สาวชาวบ้าน ธรรมดาธรรมดา แบบ กุสุมาธรรมดาธรรมดาเงี้ย อะ มีป่ะ แถวเนี้ย หาที่ไหน มีไหมมีฮะ โอ้ยไม่ครับ
นรธา
ไม่มี แล้วจะไปแต่งกับใครที่ไหน ไม่เป็นเจ้าหรอกพี่ค่ะ
รู้หรือไม่
ไม่เอายศไม่เอา
สิ่งที่มึงกำลังพูดมา มันหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของลูกสาวกู อิรวดี เหมือนเพชร ที่ประดับอยู่บนยอดพิชัยมงกุฎของพวกเก่า เพียงแค่มึงได้เห็นแสงระยิบระยับ นั่นก็นับว่าเป็นบุญหัวของมึงแล้ว แต่นี่ มึงจะให้ลูกกูถอดฐานอันดอนศักดิ์ ลงไปเท่ามึง กูถือว่าคนอย่างมึง
ไม่แน่จริง
มันไม่เคยรู้จักความตาย ถ้าอย่างนั้น กู
หม่อมชีรวดี ขอถวายเครื่องราชอิสริยยศ คืนให้กับองค์พระบิดา ขอกราบบังคมทูลลา เป็นสาวชาวบ้าน นามว่ากุสุมา ท่านจะแต่งได้หรือยัง ท่านนรธา
อิราวดี
อีเราไม่ดี
ยอมขนาดนี้มึงก็แต่งไปเถอะ เป็นไรเนี่ย
แพ้กันเลยเร็ว
เมื่อเจ้าพร้อมใจกัน